คุณลุงวันนี้รบกวนคุณลุงแล้ว หลินเจียลี่เห็นว่าหลานสาวของเธอสุภาพมาก ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกนอกจากทักทายคนขับเรือด้วย เธอเคยมาที่ทะเลสาบตะวันออกมาก่อนแต่เธอก็จากไปทันทีหลังจากเรือจอดเทียบฝั่งและเธอก็ไม่เคยสุภาพขนาดนี้มาก่อนด้วย ต้องบอกว่าบางครั้งคนก็มีอิทธิพลต่อกันได้ ในยุคนี้นอกเหนือจากการนั่งเรือในทะเลสาบตะวันออกแล้วเด็กๆก็ไม่มีอะไรสนุกให้ทำดังนั้นหลินเจียลี่จึงบอกว่าเธอจะพาเจียงชานไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแยงซี สะพานข้ามแม่น้ำแยงซีที่เจียงเฉิงเป็นความภาคภูมิใจของผู้คนในเจียงเฉิงมาเป็นเวลานานถึงขนาดที่ผู้คนจำนวนมากจากทั่วประเทศก็ยังโหยหาที่จะมาเยือนสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีที่เจียงเฉิง หลินเจียลี่รู้สึกว่าการพาหลานสาวของเธอไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีจะทำให้เธอตกตะลึงอย่างแน่นอน แต่ใครจะไปคิดว่าหนูน้อยเจียงชานกลับพูดขึ้นมาว่าน้าเจียลี่เมื่อวานหนูผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแยงซี3 ครั้งแล้วค่ะ หนูยังรู้จักบทกวีที่ยกย่องสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีด้วยนะคะลมกำลังเคลื่อนตัวเต่าและงูยังคงอยู่ผืนน้ำกำลังเคลื่อนไหวสะพานทอดไปทางเหนือจรดใต้ช่องว่างของธรรมชาติกลายเป็นทางสัญจร บทกวีนี้พูดถึงสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีที่เชื่อมระหว่างเหนือและใต้เชื่อมต่อกับภูเขาเต่าและภูเขางู หลินเจียลี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งหลานสาวคนนี้รอบรู้เกินไปแล้ว หลินเจียลี่จะรู้ได้อย่างไรว่าเจียงเสี่ยวไปเพิ่งพาเจียงชานไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแยงซีเมื่อวานนี้เจ้าตัวเล็กกำลังเรียนรู้และแสดงความสามารถทางบทกวีตามสิ่งที่ป่าป้าของเธอพูดกับเธอเมื่อวานนี้ หลินเจียลี่พูดว่าถ้าอย่างนั้นนะจะพาหนูไปที่ห้างสรรพสินค้าและซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้หนู เจียงชานส่ายหัวแล้วพูดอย่างมีเลสไนนะเจียลี่เราจะไม่ไปห้างสรรพสินค้าตอนนี้ถ้าเราอยากไปช้อปปิ้งก็รอให้ป่าป๊าไปช้อปปิ้งด้วยกันเขามีเงินมากมายเราจะใช้จ่ายเงินของเขา หลินเจียลี่รู้สึกขบขันกับหลานสาวคนนี้มาก แต่เมื่อดูจากกล้องที่เจียงเสี่ยวไปซื้อให้เธอเธอก็รู้ว่าเจียงชานพูดถูกเธอดีใจที่หลานสาวของเธออยู่ฝ่ายเดียวกับเธอจึงพยักหน้ารับเหมือนไก่จิกข้าวเปลือกเอาละเรามาใช้เงินของเขากันเถอะ ในเมื่อไม่ไปเที่ยวชมสะพานข้ามแม่น้ำแยงซีหรือไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าหลินเจียลี่ไม่รู้ว่าจะพาหลานสาวของเธอไปที่ไหนแล้ว อย่างไรแล้วเจียงเฉิงก็ยังไม่มีสวนสนุกสำหรับเด็กๆในยุคนี้และไม่มีสถานที่เที่ยวเล่นสำหรับเด็กมากนัก หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็เข้ามาในหัวของหลินเจียลี่ เธอพูดด้วยความตื่นเต้นว่าชานชานนะจะพาหนูไปยังสถานที่หนึ่ง น้าเจียลี่จะพาหนูไปไหนเจียงชานถามอย่างสงสัย หลินเจียลี่ตอบด้วยรอยยิ้มว่าเดี๋ยวหนูก็รู้เอง เมื่อพูดเช่นนั้นเธอก็จับมือเล็กๆของเจียงชานและเดินลึกลงไปตามเขื่อนของทะเลสาบตะวันออก สำหรับเจียงเสี่ยวไปเขากำลังนอนหลับสนิทแต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูปังปังปัง นั่นใครน่ะ เขาลืมตาขึ้นอย่างงัวเงียแล้วยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกาเขานอนยังไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องมาถูกปลุกให้ตื่นแล้ว ดังนั้นเขาจึงถามอย่างหงุดหงิด คุณเจียงฉันขอโทษที่รบกวนคุณมีคนมาหาคุณค่ะ ด้านนอกประตูมีเสียงของพนักงานเกสต์เฮาส์เอ่ยขอโทษเขาดังขึ้น เจียงเสี่ยวไปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยคนเดียวที่รู้ว่าเขาพักอยู่ที่นี่คือถังเสี่ยวโจและถ้าถังเสี่ยวโจต้องการตาหาเขาเขาจะเคาะประตูด้วยตัวเองโดยไม่ต้องผ่านพนักงานเกสต์เฮาส์ ถ้าไม่ใช่ถังเสี่ยวโจแล้วใครที่มาหาเขา อีกสักครู่ฉันจะตามลงไป เจียงเสี่ยวไปตอบพนักงานด้วยความสงสัยหลังจากลุกขึ้นและล้างหน้าเจียงเสี่ยวไปก็เดินออกจากห้องเพื่อไปแผนกต้อนรับของเกสต์เฮาส์